นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ทีปะทูปะ สัมพุทธัสสะ กราบ ราชนาวิกานัง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชาสักการะ พลเรือเอก เสด็จมาทรงรับเครื่องสังเวย อันประกอบด้วย กระยาหารนานาชนิด
ต้องว่าจ้างชาวต่างประเทศมาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยต่างๆของกรมทหารเรือ ข้าราชการ ทหาร ลูกจ้าง และพนักงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมประธานในพิธีวางพวงมาลาขออนุญาตเรียนเชิญครับ นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนายนิวัฒน์ เจียวิริยะ
ประทับ กดห้ามไกล นัดที่หนึ่งเก่ง นัดที่10เก่ง นัดที่11เก่งจบห้ามไกล เรียก เอา ระวัง ยาอุด ยกเอา